โอเคผมสวัสดีสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะผมอยู่ผมพี่เคเหมือนเดิมนะครับผมนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำนะผมทีมตีกระดูกของถังเฮ่านะครับผมแต่ว่ายังเป็นทีมที่ใช้แหวนแปดอยู่นะผมก็มีน้องคนหนึ่งขอแหวนเอ้ยที่ไม่เปิดแหวนแปดเนาะ เลเวลเขายังเจ็ดกับสิบเก้าแต่ว่าเดี๋ยวไว้ผมทำให้อีกทีหนึ่ง พอดีมันต้องไปงมวิธีตีใหม่หมดนะครับผมพอดีตอนนี้เพิ่งได้วิธีตีแหวนแปดมานะครับผมนี่น่าจะเป็นทีมที่ทุกคนเล่นกันบ่อยนะครับผมทีมถังเฮ่านะครับ ก็ทีมถังเฮ่าหน้าตาก็เหมือนหกปีกเลยแหละครับผมเปลี่ยนแค่ตัวของ
触动天雷
สายค้อนเป็นถังเฮ่าแทนส่วนตัวอื่นก็เหมือนหกปีกเป๊ะๆเลยแต่ว่านะครับผมทีมนี้มันจะมี
已经成熟。
mechanic การเล่นที่เรียกว่า คนละแบบกับหกปีกเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาพูดก่อนนะผมก็ทีมนี้มันจะมีปัญหาอยู่เราพูดถึงตัวปัญหาก่อนนะครับผม <laughs> คือปัญหาของทีมนี้ถ้าเพื่อนๆที่เล่นทีมนี้เคยเจอนะผมหนึ่งคือถังเฮ่าไม่ระเบิดนะไม่ไม่ไม่ระเบิดตัว stack ที่เราสะสมมานะครับผม มันจะแบ่งได้เป็น กรณีหนึ่งนั่นก็คือตัวถังเฮ่าเรามีเกรดไม่พอใช้นะผม ถ้าใครมีต้าหลิวในทีม ต้องดูลำดับความเร็วด้วยว่า ต้าหลิวของเรา
天使神的圣光
เร็วกว่า หรือเปล่านะครับผมถ้าต้าหลิวเราเร็วกว่า
高。
ถ้าต้าหลิวเราอยู่นี่ตัวประมาณอันดับสี่ถังเฮ่าอยู่อันดับห้าอ่านั่นก็คือมันจะเข้าสู่สภาวะเอ่อสภาวะเกรดไม่พอใช้นะครับผม
雷霆万钧，一锤定音。
อ่า ต้องให้ถังเฮ่าเร็วกว่าเซียนต้าหลิวนะผมเกรดถึงจะพอใช้ในการระเบิดเขตแดนและวงเอ่อระเบิดเขตแดนเนาะ อ่ะเรามาดูตัววงแหวนกันก่อนดีกว่านะครับผมที่จริงเล่นเป็นสองล้วนเลยก็ได้นะสำหรับคนที่ไม่เปิดแหวนแปดแต่ว่านี่ผมก็คือเล่นเป็นหนึ่ง สอง สอง หนึ่งนะผม อ่าแหวนออฟเป็น crit dam นะผมเป็น crit dam แล้วก็ แหวนห้าแหวนหกเป็นมดล้านปีนะผมเอ่อเป็นมดกับเอ่อหมาล้านปีแต่ว่าเป็นออฟ เอ ที เค นะผมเพราะว่าถ้าเปิด crit dam หมดเนี่ยเอ่อมันจะไปแย่ง stack ตัวของเทพสมุทรนะครับผม ก็เลยต้องเล่นอันนี้ไปก่อนนะครับ ถ้าถามว่าทำไมถึงต้องเล่น crit dam นะผมเพราะว่าเวลาระเบิดมันก็นับตาม crit dam เนาะเวลาระเบิดเออไหนนะ นี่นี่นี่ อ่าไม่ใช่เขตแดนเพิ่มโอกาส trigger damage สูงขึ้นอ่านี่อัตราพลังโจมตีของตนเองหรือ crit dam สูงกว่าทุก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะทำ damage เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าเห็นนี่เลยเลยเล่น crit dam แล้วจะแรงกว่านะผมเออ อ่ะโอเคนี่คือตัวถังเฮ่าเนาะแล้วก็ตัวกระดูกก็จะใส่เป็นตัว จระเข้แล้วก็ข้างบนใส่เป็นเซตสามนะผมเพราะว่าเกาะเทพ สามแสน เค นะผมก็ เชี่ยเฮ้ยเกือบการันตีอันเนี้ย <laughs> บทนิดนึงนะครับผมขอร้องละผมมันออกตอน สี่ร้อยแปดสิบแปด นะผมจะร้องไห้อยู่แล้ว ก็อัพ status เป็น cri dam นะผมนะชุดเทพอะไรนี้ก็ไม่ก็เอ่อ เหมือนเดิมเนาะแล้วแล้วแต่คนมีอันนี้ อ่ะ ส่วนตัวจิตเอ่อเล่นเป็นจิตนี้นะผม แล้วก็เลือดต่ำกว่าห้าสิบอ่ะ ตัวถังเฮ่าประมาณนี้เซียนต้าหลิวเหมือนเดิมเลยแหวนหนึ่งหนึ่งหนึ่งล้วน basic ตีกระดูกแล้วก็แหวนไม้ยูนิคอร์นแหวนกระเรียนนะครับผมอ่าอ่าแหวนตามนี้เลยแล้วก็ตัวเซตกระดูก เซตกระดูกตอนนี้ผมจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับผมปรับเปลี่ยนใส่เซตกระดูกจะค่อนข้าง แปลกๆนิดนึงนะผมเพราะว่าได้รับคำแนะนำจากเออพี่ๆเออ เล่นน่าจะเป็นอาจารย์ผมนั่นแหละเรียกผมเรียกแกว่าพี่ฟิล์มนะผมพี่ฟิล์มแกก็เออแนะนำมาเออเล่นเซตนี้อะไรอย่างนี้สิเออสรุปเล่นไปเล่นมาเออแรงจริงนะครับผมก็เลยว่าเออเดี๋ยวเอามาแนะนำเพื่อนๆกันผมก็จะเล่นเป็นลมคำรามก้าวฟ้าเนาะอยู่ที่ตัวของ เอ่อเซียนต้าหลิวแล้วก็ ชุดเกาะเทพสองแสนคีเซียนต้าหลิวจะเป็นคนถือไปก่อนนะครับผม แล้วก็ใส่เซตปาวานให้เรียบร้อยแขนฟิวหกดาวหัวหกดาวนะผมเหมือนเดิมเป๊ะๆอัพสเตอัพ status เอช พี แล้วก็ตัวจิตครับผมตามนี้เลยก็ตัวต่อไปนั่นคือตัวเทพสมุทรนะผมเทพสมุทรเหมือนเดิมเลยแหวนสองสองสองล้วนนะผมอ่ะ แหวนสองสองล้วนอัพแบบ cri dam มากที่สุดนี่ขนาด cri dam มากสุดนะบางทีตรงนี้ใครไม่มีตัว ไอตัว อืมก็เรียกอะไรนะ เอ่ออ้าวงูเนตรมายาแล้วก็เป็นเกาะหนามเนาะเล่นเป็น เอ่อตัว ที่มันมีออฟที่เพื่อนๆมีออฟ cri dam เต็มอยู่นะอ่าเล่นตัวนั้นไปก่อนก็ได้เนาะเล่น แมงมุมขึ้นกระแทกก็ได้หรือว่าเอาเป็นใส่เป็นเรียกเอ่อแมงมุมเทพวาจาก็ได้นะผมเป็นออฟ cri dam อ่ะประมาณนี้นะครับผม ส่วนตัวกระดูกนะผมกระดูกก็จะ ปกติจะใส่เป็น เอส พี เนาะครั้งก่อนแต่ว่ารอบนี้เท่าที่ผมไปลองมาแล้วผมก็เล่น อืมเล่นชุดนี้แรงกว่านะผม ก็ผมจะใส่เป็นตัวของเซตแมงมุมทารานรกนะผมกลับมาเล่นของชุดสอง เอส พี ของอันแรกเลย แล้วก็อีกอันนึงก็จะใส่เป็น เอส พี ของสาเอ่อตัวที่สามเนาะของสายควบคุม ก็จะใส่เป็นลิงเนตรทองนะผมสิบสองดาว แต่ว่าเท่าที่พี่ฟิล์มแกบอกมา คือถ้าตรงนี้หัวกับอกเราเป็นงูเอ่อ เป็นตัวแมงมุมอ่ะเป็นตัวแมงมุมมันจะแรงกว่านะผมแต่ว่าผมไม่มีขาหรือขาแขนที่เป็นของไอ้ลิงทองเลย ก็เลยเล่นชุดนี้ไปก่อนถ้าใครมี ตัวลิงทองนะมีลิงทองเนาะแต่ว่าใส่เป็นตัวพวกแขนพวกขาแทนแล้วก็ตัวหัวอก ใส่เป็นตัวแมงมุมแทนอ่ะ แล้วก็ตัวกระดูกนะผมแขนหกดาวขาหกดาวนะผมแล้วก็อกหกดาวนะผมเหมือนเดิมส่วน status อัพเป็นสปิริตไว้นะผมส่วนตัวจิตก็ตามนี้เลย นะตัวต่อไปนั่นก็คือน้องเซียวเซียวนะผม น้องเซียวเซียวก็จะเล่นเป็นแหวนสองล้วนเลยนะผมออฟเอ่อ speed นะครับผมมาตรฐานตีกระดูกเลย แล้วก็ใส่เป็นงูเนตรมายา speed แล้วก็ตัวต้นไม้มารนะครับผมหรือว่าเป็นแหวนต้นไม้เป็นแหวนต้นไม้นั่นเองนะ ส่วนตอนนี้ถ้าใครที่เพื่อนๆน่าจะเริ่มมีตัวแหวนต้นไม้กันแล้วเนาะ เออ มีตัวแหวนต้นไม้ก็ได้แหละบางคนผมเริ่มเพราะว่าแหวนต้นไม้มันเพิ่ง rerun มาใช่ไหมเออ แต่ว่าแหวนต้นไม้ตอนนี้ถ้าเพื่อนๆมีอยู่อาจจะต้องเล่นเป็นวน turn แบบสมัยก่อนอ่ะวน turn แบบสมัยก่อนแปลว่าการที่เราจะแปะ mark ดูทรงแล้วว่า เล่นตัวของเทพสมุทรอาจจะดีกว่า อ่ะ ในความคิดส่วนตัวนะผมว่าเล่นเทพสมุทรอาจจะดีกว่านะผมเพราะว่าเซียวเซียวมันออกเอ่อเบิ้ลเบิ้ลเยอะเกินนะ บางทีการคุม turn ก็จะค่อนข้างยากนะผมก็ไปเล่นเทพสมุทรอาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าเนาะสำหรับใครที่เพิ่งได้แหวนงูมา อ่ะเพิ่งได้แหวนไอแหวนงูมานะผมก็ไป เอ้ยเป็นไม่ใช่แหวนงูสิอ่าแหวนต้นไม้เนาะก็ผมว่า ใส่ตัวของเทพสมุทรน่าจะควบคุมง่ายสุดแล้วในการดึง turn วน turn เนาะเซียวๆเล่นยากไปหน่อย ส่วนตัวกระดูกตัวกระดูกจะมีการสลับสลับกันกับตัวของเทพสมุทรนะครับผมจะเล่นเป็นตัวเซตนี้แทน จะใช้เนตรทองอยู่ที่ตัวของเซียวเซียว ขานะครับผมอัพไปถึงหกดาวทองนะแต่ว่า ห้าดาวแดงเหมือนเดิม หัวเหมือนเดิมหกดาว status speed แล้วก็ตัวขุมจะเป็นตามนี้เลย อ๋ออันนี้สำหรับคนที่เปิดไอ้คุยเนาะโอเคแล้วก็อ่าตัวต่อไปคือตัวของ น้องถั่วป้าหยุนนะผมตัวป้าหยุนตอนนี้ก็คือเราจะเล่นเป็น crit rate ล้วนเลยนะผมอัพ crit rate ได้มากที่สุดนะครับผม ก็เพื่อนๆจะเล่นเล่นเป็นเอ่อสองหนึ่งหนึ่งสองหรือว่าจะเล่นเป็นเอ่อสองหนึ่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 งก็ได้นะครับผมแต่ว่าเป็นออฟ crit rate เนาะเพราะว่า น้อง boost แรงตาม crit rate และตอนนี้น้องจะได้ถือออฟที่เหมาะกับตัวมาที่สุดนะครับผมเมื่อก่อนถือ speed นะครับผม แล้วก็ส่วนตรงนี้เหมือนเดิมครับผมใส่เป็นกระเรียน แล้วก็อีกอันหนึงเป็นยูนิคอร์นนะ เอ่อยูนิคอร์นผมก็ยังไม่ได้เอ่อช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ละลายยูนิคอร์นทีนะผมจะทำเป็น crit rate อยู่แต่ว่า เออพอดีเดี๋ยวเราพ้นศึก พี วี พี ไปก่อน <laughs> เดี๋ยวค่อยละลายนะผมช่วงนี้แข่ง พี วี พี อยู่ประมาณนี้นะผมส่วนตัวกระดูกเราจะเล่นเป็นตัวของเอ่อบทสวดบทสวดสถานฟ้านะแขนฟิลหกดาวนะผมแล้วก็ขาฟิลห้าดาวเหมือนเดิมนะครับผมส่วนตัวคุ้มจิตคุ้มจิตตอนนี้ก็จะเล่นเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ตัวต่อไปนะผมน้องหลงหลงนะครับผม น้องหลงหลงก็จะเล่นเป็นแหวนหนึ่งล้วนเลยนะผมออฟสปิริตนะครับ เพราะตอนนี้น้องจะถือเพเอ่อถือครองพรของสปิริตเอาไว้นะส่วนถ้าถ้าใครไม่มีแหวน ซับที่ผมใส่ก่อนนะนุพวกกระเรียนหรือว่าอะไรนะก็ใส่นี่พวกเสียงแก้วกับเสียงกอเอ้ยแสงแก้วกับเสียงกวางนะผมอ่าใส่แบบนี้เลยนะผม แล้วก็เสร็จจากตรงนี้ไปก็จะเป็นตัวกระดูกกระดูกตอนนี้ผมจะพอดีมีเกาะเทพเหรียญหนึ่งแล้วก็ใส่เป็นตัวอยู่ที่ตัวของ เอ่อหลงหลงส่วนถ้าใครที่มีเกาะอันเดียวนะเกาะศึกอันนี้อันเดียวผมว่าเอาไปใส่ตัวของ เซียนต้าหลิวจะดีสุดนะผมเพราะว่ามันจะได้ max เอช พี มากขึ้นด้วยเนาะส่วนผมจะเล่นกระดูกเป็น เซตของหลงกลในฝันนะผมก็ อันนี้ไม่รู้ทำไมพี่ฟิล์มแนะนำให้เล่นชุดนี้แต่ว่าพอใส่แล้วมันก็เลง <laughs> ก็เลยว่าเอองั้นก็ใส่หลงกลในฝันไว้เลยตามนี้นะครับส่วนตัวของแต้มอัพเป็นสปิริตเอาไว้นะครับผมส่วนตัวจิตก็จะเป็นเหมือนตามนี้เลยนะครับตึ๊ด ตึ๊ด อ่ะ โอเคส่วนตัว Artifact Artifact เราก็จะใช้ของหกปีไปก่อนนะผมอ่ะเล่นของหกปีก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีตีกันเลยดีกว่านะครับ อ่ะเรามาดูวิธีตีกันดีกว่านะผมก็หนึ่งเลยคือติ๊กหัวบอสนะแล้วก็ติ๊กตัวถังเฮ่ารอเลยนะครับผม ถังเฮ่าตีปกตินะครับอ่า ลงลงนี้ตั้งตีปกติไว้ก่อนเนาะ เพราะว่าไอตัวของ มังกรขาวผมยังไม่มีเซตเบิลเอ้ยไม่ไม่มีไอตัวกระดูกเขียวที่เป็นสายสามของ เอส พี เนาะ เออเลยทำให้มันดึง turn ช้าไปนิดหนึ่งแต่ว่าไม่เป็นไร อ่ะพอตัวจังหวะ ถังเฮ่าปล่อยเอ่อปล่อยเขตแดนเนาะแล้วก็เปลี่ยนลงลงเป็น เอ่อ auto เพื่อที่เพื่อที่จะให้ลงลง buff แล้วก็ถังเฮ่าได้พรนะครับผม เพราะจังหวะนี้ถ้าลงลงมัน buff แล้วอ่ะขีดแดนมันจะขีดแดนมันจะไม่ออกมานะผมเพราะว่าเราจะเล่นเราจะเล่นขีดแดนถังเฮ่ากันนะผมมันจะแรงกว่า นะครับถ้าเล่นขีดแดนถังเฮ่า ส่วนจังหวะนี้เราก็คือมาสลับดึงกับตัวเทพสมุทรนะครับผม มันจะมีอีกทีมหนึ่งนั่นก็คือ rotate จากการใช้เทพสมุทรเป็นปีบีตรงนะครับผมเออ เอ่อทีมนั้นก็จะแรงไปอีกนะผมแรงแรงมากเลยแหละเท่าที่พี่พี่พี่ผมเอ่อพี่ฟิล์มแกลองให้ดูนั่นแรงมากนะครับผมแต่ว่าผมยังดัน เอ ที เค หลงหลงไม่ได้นะครับผม เพราะว่าถ้าถ้าดัน เอ ที เค หลงมันต้อง เอ่อ nerf ค้อนแล้วก็สลับสับเปลี่ยนกระดูกเยอะนะผมเดี๋ยวเราไว้ว่างๆเดี๋ยวเราจะทำกันนะผมแล้วก็จะมารีวิวกันให้เพื่อนๆดูนะครับ แล้วก็เราก็ดู stack นะ stack ตัวไหนครบแล้วก็เปลี่ยนเป็นตีปกติถังเฮ่าเอ้ยไม่ใช่สิตัวของเซียนต้าหลิวนะผมอ่าไอตัวกระเรียนจะเต็มสิบสองชั้นแล้วก็ตัวเขตแดนหกชั้นนะโอเคครบแล้วเปลี่ยนเป็นตีปกติ ส่วนตัวเทพสมุทรเราก็ดูก่อนนะผมว่าเทพสมุทรก็ ตันยี่สิบชั้นนะผมแหวนงูแปดชั้นนะครับผม <coughs> ตั้งเป็นตีปกติไปก็ได้ถ้าแหวนงูเต็มแล้วนะครับผมเพราะว่า stack มันนับจากการใช้ skill เนาะแหวนงู จังหวะนี้ก็คือเราจะตีเก็บ stack ไปเรื่อยๆนะผมอ่า มังกรขาวก็เกรียนเต็มเอ่อสิบสองชั้นเหมือนกัน ผมอาจจะยัง buff ถูก buff buff ผิดอยู่นะผมอาจจะไม่เป๊ะเต็มร้อยแต่ว่าก็ ให้เพื่อนๆนะครับผมดูแล้วนำไปปรับใช้กับทีมตัวเองได้นะครับผม ส่วนถ้าใครที่ยังไม่เปิดแหวนแปดเดี๋ยวผมจะมา แงะคลิปให้อีกทีนะผมว่าจะต้อง buff ยังไงนะผมเพราะว่าเล่นแบบผมเล่นแต่ทีมเปิดแหวนแปดตลอดเนาะ <laughs> เออเดี๋ยวผมทำให้ ส่วนถ้าใครอยากดูของปูกระบี่ก็ทำให้ได้นะผมทำให้ได้ทำให้ได้แต่ว่าเดี๋ยวผม เอาไว้ว่างผมจะทำมาทำให้นะผมของทีมปูกระบี่เปลี่ยนนิดเดียวเอง ส่วนเสี่ยวอูเอ่อผมยังทำกระดูกไม่เสร็จนะเดี๋ยวรอก่อน จังหวะนี้คือเราจะปล่อยมันเก็บ stack ยาวๆเลยครับผมว่าหมดหน้า หมดหน้าที่ที่เราจะต้องมากดจิ๊กจิ๊กจิ๊กยักแล้วยกเว้นแค่ตอนระเบิดอย่างเดียว นี่ตีปกติยังขึ้น เอ่อ ที พี สาม แล้วนะ <laughs> แรงแรงดีนะเนี่ย แต่ว่ายังแรงได้อีกแหละอืม เสียดายจังออสการ์ไม่ห้าแดงเนาะกับ จิตไม่หกก็เลยเล่นไม่ได้ช่วงนี้ปั้นมันไปก่อน อ๋อตอนนี้ stack ถังห้าอยู่ที่สี่ร้อยสิบแปดแล้วนะก็อืมเร็วดี นะ ปล่อยไปน่าจะใกล้ได้เวลาระเบิดแล้วแหละ ตึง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  ถ้าใครอยากให้ถังเฮ่ามันออกเบิ้ลเยอะๆนะผมมันอยู่ที่แหวนเจ็ดเราด้วยนะผมถ้าแหวนเจ็ดเรามันตันห้าแสนก็คือถ้าเพื่อนตีปกติมันจะมีโอกาสเอาไป trigger เองนะผม เหตุผลที่เราจะต้องเปลี่ยนเอ่ออีกสองตัวมันตีปกติเพื่อที่จะแบบบางทีมันจะเอาไป trigger เองนะมันจะเก็บ stack เองอ่ะ ผมเอาแค่ห้าร้อยชั้นก็พอเนาะอ่ะ ไป ที่จริงมันชั้นได้มากกว่านี้อีกอ่ะอ่า ตึม แล้วก็ปล่อย แล้วก็พอสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเปลี่ยนเซลเซียวเป็นตีปกติ อ่ะ เปลี่ยนเซลเซียวเป็นตีปกตินะผม อ้าว ทำไมรอบนี้เบาว่า อ่า โอเค แรงแล้ว สงสัยยังระเบิดไม่เสร็จเมื่อกี้ เห็นมันขึ้นมาแค่ เค พี สี่ ขึ้นเลย เอ้ย หรือว่า เอ้ย มันขึ้นมาแค่ พี สี่ ก็ตกใจนึกว่าตีเบา โอ้ย โอเค โอเค อ่ะ นี่คือ damage สุทธิถังเฮ่านะผม มันก็จะประมาณ สามหมื่น สองหมื่น นะผมขึ้นอยู่ประมาณนี้ว่าผมเก็บ stack และระเบิดช่วงไหนนะครับผม อ่ะ damage จะอยู่ที่ สอง สองพันหรือเปล่าวะ เออ สองพัน สองพัน นี่ถือว่าระเบิดเบานะผม เพราะเออเก็บ stack ไม่นั้นเท่าไหร่ อ่ะ อย่างนั้นก็ขึ้นมาเยอะอยู่นะผม สอง สองพันสองร้อยสิบเก้า เค พี กำลังสี่นะผม <coughs> นี่ก็คือ damage ในของทีมนี้ในตอนนี้นะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวจะมีการปรับเปลี่ยนอีก เดี๋ยวจะมาทำคลิปไปอีกทีนะผม นี่คือเป็น Ep.1 นะ ของถังเฮ่า เพราะว่าเดี๋ยวถ้าผมดันลงลง เอ ที เค ได้เมื่อไหร่ ก็เดี๋ยวเราจะมาเล่นอีกเซตหนึ่งที่เป็นปีปีตรงให้นะผม ทีมนั้นจะเป็นทีมที่ทำเพื่อซิเอ่อเพื่อเทพซิลหลัวในอนาคตด้วยนะผม อ่ะ โอเคนะผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์นะผมแล้วกด subscribe ช่องผมไปด้วยนะครับผมแล้วคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรเดี๋ยวเราไว้เจอกันนะครับ